Isuzu D-Max 1.9 ปี 2018.19 ค่ะล้อแม็กคู่หน้าเลยค่ะ สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ แบบนี้ ตัวนี้เป็นล้อกระทะผ่านนะคะ พร้อมยาง STD2 เราก็จัดเต็มให้เหมือนเดิมค่ะค้ำท้ายสายฟ้าสวยๆ อย่างนี้นะคะ ด้านในบุไม้อัดให้แล้วอย่างดีเลยตัวนี้ คันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับลีอีกเช่นเคยนะคะ ที่ราชประดิษฐ์ออโต้ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียวค่ะ และลีอยู่กับ Isuzu D-Max 1.9 ปี 2018.19 ค่ะ คันนี้จัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มกันที่ล้อแม็กคู่หน้าเลยค่ะ สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ แบบนี้ สวยๆหล่อๆกันไปเลย อันนี้ติดเบ้ามือจับแบบแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สีโครเมียม พร้อมคิ้วกันสาดสวยๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่าตัวนี้เป็นล้อกระทะผ่านนะคะ พร้อมยาง STD2 ยางสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยค่ะคันนี้ มาดูด้านหลังกันต่อค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็จัดเต็มให้เหมือนเดิมค่ะค้ำท้ายสายฟ้าสวยๆอย่างนี้นะคะ เป็นไดเงินนะคะ พร้อมตู้สูง2 เมตร 10 เซนนะคะ ด้านในบุไม้อัดให้แล้วอย่างดีเลยตัวนี้ วิ่งเร็วๆเนี่ยไม่มีกระพือกระเพื่อมแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากได้ความสูง2 เมตร 10 เซนสามารถแจ้งขนาดที่ต้องการได้นะคะ หรือถ้าไม่อยากได้ตู้เปลี่ยนเป็นคอกได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในตัวรถกันดีกว่า คันนี้ติดตั้งกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาในส่วนของภายในตัวรถนะคะ คันนี้กว้างขวางมากนะคะ ตัวนี้นั่งสบายๆเลยเนาะ ไมล์คันนี้เพียงอยู่แค่แสนกว่าเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ ทรงสามก้านเนาะ และตัวนี้ปรับระดับได้ด้วย นี่เลยนะ โอเค ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ จะมี MP3 นะคะ ยังคงเอกลักษณ์สไตล์ Isuzu เหมือนเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวปรับแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบ manual เนาะ ตัวนี้ปรับได้นะคะ เกียร์ 6 speed นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีช่องเก็บของให้ 2 ช่องทางด้านนี้นะคะ และยังมีที่ใส่แก้วน้ำตรงนี้ด้วย ด้านบนมีที่บังแดด 2 อันเนาะปกติ แล้วก็มีไฟตรงด้านนี้ด้วยค่ะ เบาะหนังนะคะเป็นแบบเบาะไวนิลนะคะ สีเทาทำความสะอาดง่ายนะคะ นั่งกระชับสบายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าค่ะ ขนาดเครื่องคันนี้นะคะอยู่ที่ 1.9 ลิตรนะคะ 4 สูบ 16 วาล์วพละกำลังอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีค่ะ รับประกันเลยนะคะว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นค่ะ และยังรับประกันทางร้านให้อีก 5,000 กิโลด้วยกันนะคะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เบอร์ด้านบนเลยนะคะ ติดต่อลีได้โดยตรงเลย และเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่และจัดส่งรถให้ถึงบ้านด้วย ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ต้องการมาชมรถนะคะ สามารถมาได้ที่ราชประดิษฐ์ออโต้นะคะ อยู่ตรงถนนนิมิตรใหม่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ